สวัสดีค่ะ อิ๋วพามาดูการปลูกหมากต้นคู่ค่ะ พอดีอิ๋วเข้ามาในสวนนะคะ มาเก็บกิ่งไม้มาลาก กิ่งยางลากกิ่ง ลากต้นหมากนะคะ ที่เราตัดทิ้งอะค่ะออก แล้วก็อันนี้นะคะ มาเจออันนี้เห็นชัดมากเลย อันนี้พ่ออยู่น่าจะปลูกไว้ค่ะ เป็นหมากต้นคู่ก็คือเราปลูกสองต้น ติดกันเลยค่ะ ไม่มีช่องว่างเลยนะคะ เดี๋ยวเขาโตขึ้นมาเขาก็จะกลายเป็นหมากแฝด นี่คือปลูกจริงๆเลยนะคะเนี่ย ขึ้นแบบนี้เลย สังเกตว่ามันจะมีสองต้น ไม่เป็นไรนะคะ ปลูกแบบนี้ไม่เป็นไรเลยค่ะ เพราะว่า ต้นหมากนะคะ มันไม่ได้ต้องการ พื้นที่เยอะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องผลผลิต ถ้าเรามั่นใจว่าบริเวณที่เราเอาไปปลูกที่เป็นต้นคู่ นี่นะคะ จะเป็นบริเวณที่ มีน้ำ เป็นที่บริเวณที่ชุ่มๆอะค่ะ ปลูกได้เลย นี่ค่ะ อันนี้คืออันที่เราเอามาแซมไว้ใหม่นะคะ นี่อิ๋วกำลังจะมาลากไอ้พวกนี้ออก <laughs> เหนื่อยมากนะคะ เห็นไหมทำสวนนะคะ ไม่ใช่แบบอยากทำก็ทำนะ แรงต้องเยอะ นี่นะคะ นี่โตละ เดี๋ยวจะลากอันนี้ออก อันนี้ให้ดูค่ะว่าปลูกจริงๆนะคะ โอเค ค่ะ แค่นี้แหละ